สวัสดีครับ วันนี้รายการ Not Idea จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกพิกุลนะครับ ตัดริบบิ้นสีไหนก็ได้นะครับ สองนิ้ว ยาว ยาวหนึ่งไม้บรรทัดฟุตเหล็กนะครับ สามสิบเซนติเมตรครับ แล้วก็นำมาพับครึ่งนะครับ พับครึ่งเลย เริ่มต้นตามปกติเลยนะครับ
กัปตัน ความจริงแล้วผู้คุมเรือเออได้พยายามคิดค้น กับดักใหม่จะใช้กับเจ้าตัวแสบปีเตอร์แพน
นำเหรียญวางเลย พับตามเข็มนาฬิกานะครับ
โรคโตเป็นผู้ใหญ่เป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุดในเนเวอร์แลนด์เลย ในนี้บอกว่าผู้รักษาโรคโตเป็นผู้ใหญ่โดยใช้ความชั่วร้าย
เส้นสุดท้ายสอดในรูนี้นะครับ
มันหมายถึงโตเป็นผู้ใหญ่นะ
กลับหลังนะครับ เก็บเหรียญนะครับ มันจะเห็นเหรียญตรงนี้นะครับ ให้เก็บครับ สอดรู สอดรูครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ กลับหลังครับ ต่อไปทำกลีบนะครับ เอาเส้นข้างบนนะครับ เส้นยาว ม้วนไปด้านหลังครับ มาข้างหน้าครับ นี่นะครับ สอดรูตรงนี้นะครับ
ฉันเจอแล้ว ในการรักษาโรคไต เป็นผู้ใหญ่หรือการเติบโตขึ้นเราจะต้องทำให้คนไข้หัวเราะ
ดึงเลยครับ อย่าดึงแรงนะครับ ประมาณนี้ ครับทำสี่กลีบเลยนะครับ
ช่วยปล่อยฉันไว้คนเดียวได้ไหม ฉันว่าแล้วโรคของเวนดี้เป็นโรคติดต่อ
ครับ
ดูสิปีเตอร์
ต่อไปเส้นนี้นะครับ ม้วนไปข้างหน้าครับ ม้วนหลังครับ ไปข้างหน้า แล้วก็โค้งเข้ามาครับ สอดตรงนี้นะครับ แล้วมันจะโผล่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ดึงครับ แล้วก็ปัดนี่ออกนะครับ ดึงครับ ทำเหมือนกันหมดเลยครับ
เตรียมตัวให้พร้อมที่จะตะลุยไปกับพวกเขาเหล่าชาวแก๊งสุดสืบ การแสดงปริศนาใหม่ ในสถานที่ชวนขนหัวลุก และปีศาจหน้าใหม่แห่งสาฟ้า กับความก็มาอีกครึ่งปี หนึ่งตอนไฮเทคให้ใช้งานกับเพื่อนจุดหมายเดียว นั่นก็คือขุมทรัพย์ที่น่าสะดุดตาพบกับพวกเขาได้ในสกูบี้ดูกับบริษัทปวดผีไม่จำกัดวันเสาร์อาทิตย์เวลาห้าโมงครึ่ง ทาง คนไหนว่าเจ๋งก็ไม่เหมือนกันเลยทีเดียว
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ตัดตกแต่งข้างๆครับ
เตอร์และพาว มากความซ่าและพิกัด หากเปลี่ยนเรือมอบความสนุกสนานไม่มีทางหลับแน่นอน เรื่องราว comedy ที่จะทำให้ผายกันไปลุยฮากระจาย พบกับพิกเตอร์พาววันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสามโมงครึ่ง ทาง
ครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับรายการ Not Idea ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ